เมื่อความรักพังทลาย โลกทั้งใบก็เหมือนจะพังคลืนลงมาทับหัวใจที่เคยเต้นรัวเพราะคำหวาน กลับกลายเป็นเศษเสี้ยวที่เต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ถูก หลายคนอาจจะคิดว่าเราคงไม่รอดจากความทุกข์นี้แน่ บางคนร้องไห้จนหลับไป บางคนไม่หลับไม่กิน บางคนตัดใจไม่ได้แม้เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่อย่างไรเสีย แม้หัวใจจะสลาย แต่วิญญาณของเรายังไม่ดับ เรายังคงหายใจ ยังมีชีวิต และยังมีทางเดินอีกมากมายให้เลือก พระพุทธองค์เคยตรัสว่า สัพเพ สังขารา อนิจจา คือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ความรักก็เช่นกัน มิได้จีรังยั่งยืน ไม่มีสิ่งใดที่เรายึดถือได้อย่างแท้จริง แม้แต่คนที่เคยบอกรักเราทุกวัน ก็อาจจะเป็นคนเดียวกันที่เดินจากไปอย่างไม่ใยดี หากเราเข้าใจธรรมะของความไม่เที่ยงนี้ได้จริง ใจเราจะค่อยๆเย็นลง เหมือนน้ำร้อนที่ปล่อยทิ้งไว้ก็เย็นได้เช่นกัน ความเจ็บช้ำจะไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่พาเรารู้จักตัวเองยิ่งขึ้น ทุกความทุกข์คือประตูแห่งปัญญา ทุกน้ำตาคือหยาดน้ำแห่งการเติบโต และการอกหักก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็น แม้เราจะรู้ว่าอกหักไม่ตาย แต่ในช่วงที่หัวใจแตกสลาย ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาในแต่ละวัน มันก็ยากที่จะต้านทาน บางคนรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่า ถูกทิ้งอย่างไร้เยื่อใย คำถามวนเวียนอยู่ในหัวว่า ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมเขาถึงไป หรือแม้แต่เขาเคยรักฉันจริงหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ผิดเลย เพราะเราเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์มากขึ้นก็คือ การเก็บคำถามไว้โดยไม่ปล่อยวาง เหมือนการถือถ่านไฟที่ยังร้อนอยู่ไว้ในมือ หวังว่าจะขว้างไปโดนใครบางคน แต่สุดท้ายคนที่ถูกเผากลับเป็นเราเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ การที่เรายึดติดในภาพของความรัก หรือในความหวังว่าเราจะมีเขาอยู่ข้างๆตลอดไป นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้ใจเจ็บ หากเราปล่อยความยึดนั้นลงได้ แม้เพียงน้อยนิด ใจก็จะเบาลง เหมือนคนที่แบกของหนักไว้บนหลัง พอปล่อยลงสักชั่วครู่ก็จะรู้สึกโล่ง แม้สิ่งที่เคยหวังจะไม่เป็นจริง แม้คำสัญญาจะสลายไป แต่เรายังมีชีวิตที่จะเลือกทางใหม่ได้อีกครั้ง คนที่จากเราไป อาจไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายเสมอไป และเราเองก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ความรู้สึกบอก บางครั้งรักก็มาเพื่อให้เรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อให้ครอบครอง ไม่ใช่ทุกความรักจะจบลงด้วยความสมหวัง แต่ทุกความรักจะสามารถจบลงด้วยความเข้า